สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ยายจะมายำผักกระเฉดให้กินนะ มาดูวิธีการยำกันเลย เรามาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะ ก็จะมีหมูบด พริกจินดาตำ พริกจินดานี่ตำกับกระเทียมนะ ใส่กระเทียมไปกลีบเล็กๆตำกับพริกจินดา นี่ยายใช้4 เม็ด แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวยายเอาไว้เตรียมไว้เจียว แล้วก็กระเฉด แล้วเดี๋ยวจะมีมะนาวน้ำตาลอีกนะทุกคน มาดูวิธีปรุงกันเลย ขั้นตอนแรกก็เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะทุกคน กระเทียมนะทุกคนพอเหลืองแล้วก็ตักขึ้นเลยนะ พอตักขึ้นแล้วมันจะไปเหลืองได้อีกนะทุกคน อย่าปล่อยให้เหลืองในกระทะ ถ้าเหลืองในกระทะมันจะไหม้เลยนะ พอตักขึ้นมา ก็จะเหลืองประมาณนี้นะทุกคน ยายก็จะใส่ถ้วยนี้ไว้ แล้วยายก็จะใส่หมูไว้เลยนะ ใส่หมูลงไปรวนในนี้เลยทุกคน รวนหมูไปในกระทะที่มีน้ำมันกระเทียมเลยจะได้หอมๆ ใส่น้ำไปนิดหน่อย เรารวนหมูเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ยายก็จะตักออกใส่ถ้วยพักไว้ เราก็ตั้งน้ำอีกทุกคนกระทะใบเดิม กระทะสู้ชีวิตของยาย ตั้งน้ำให้เดือด ถ้าใครมีกุ้งแห้ง ถ้ามีใครมีกุ้งสด หมึกสด เอามาใส่ได้เลยนะทุกคน ปอกเปลือก กุ้งปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดแล้วผ่าหลังเอาเส้นขี้ออก แล้วก็ ปลาหมึกก็ล้างให้สะอาดแล้วมาหั่นเป็นแว่นๆๆๆลวกใส่ได้นะทุกคน ตอนนี้ยายไม่ใส่ยายจะใส่แค่หมูบดอย่างเดียว เพราะว่า ยายทำตามสถานะของยายนะ ยายทำแบบประหยัดแล้วยายเป็นแบบว่า คือต้องประหยัดอะอายุเยอะแล้วนะ มีมากก็กินน้อย มีน้อยก็กินน้อย ไอ้ที่มีมากไว้ก็กินน้อยเพราะอะไรเผื่อไว้เผื่อวันหลังว่า ถ้าไม่มีแรงทำวันไหน ไอ้ส่วนที่เรา มีเก็บไว้เราจะได้ไว้กินวันหลังเนาะ แก่ตัวแล้วเราหาเพิ่มไม่ได้แล้วเราก็ต้องประหยัดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวยายจะรอให้น้ำเดือดแรงๆเลยนะทุกคน แล้วเอากระเฉดลงไปลวก ลวกแล้วก็เอาขึ้นมา ใครจะเอาไปน็อกน้ำเย็นก็ได้ไม่น็อกก็ได้นะ แต่ยายอะเอาขึ้นแล้วยายจะส่งให้ความร้อนออกเหมือนสายข้าวเหนียวอะ ให้ความร้อนออกแล้วก็ใช้ เพราะยายไม่ชอบลวก ยายมีความรู้สึกว่าถ้าลวกแล้วรสชาติของผักหายนะ ความรู้สึกยายนะ แต่บางคนเขาก็อาจจะชอบว่าลวกแล้วมันจะกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ยายไม่นะ ก็เดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะใส่เกลือลงไป ครึ่งช้อนชาเลย แล้วยายก็จะเอา กระเฉดลงไปลวกเลย กระเฉดนี่เด็ดนมเด็ดดวด ออกให้หมดนะทุกคน แล้วก็ล้าง เดี๋ยวยายอธิบายก่อน อันนี้คือนมกระเฉดนะ ยายเรียกนมกระเฉดนะ อันนี้หนวด ลูดออกแล้วก็เด็ดให้เรียบร้อย เอาละเดี๋ยว มัวแต่อธิบาย อันนี้สุกเกินไปมันก็จะเหนียวนะทุกคน แค่นี้ใช้ได้แล้ว ยายก็จะตักออกนะทุกคน อย่าลวกนานลวกนานมันจะเหนียว อันนี้ยายว่ามันก็เหนียวแล้วล่ะ แล้วก็ส่งแบบนี้ทุกคน ส่งให้ไอมันออก เสร็จแล้วเราก็ มาลงมือกันเลยทุกคน พริกขี้หนู มะนาว กระเทียม ผักกระเฉด เนี่ย ถ้าไปแช่น้ำใช่ไหมทุกคน ผักมันก็จะเต่ง มันไม่เหี่ยว อันนี้ยายไม่ได้แช่ พอนั่นปุ๊บมันก็จะเหมือนเหี่ยวๆ ถ้าเอาไปแช่น้ำผักมันจะเต่งแล้วมันจะกรอบ แช่น้ำเย็นนะ ยิ่งน้ำเย็นน้ำแข็งยิ่งดีเลย อ่ะ มาเริ่มทำกันทุกคน อันนี้คือพริกจินดาแดง ยายตำปนไปกับกระเทียมหนึ่งกลีบนะ เพราะว่าไม่มีน้ำกระเทียมดอง ยายใช้วิธีนี้ค่ะ แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวลงไปเบาๆ ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ยายก็จะบีบไปก่อนลูกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวชิมรสชาติแล้วยังไงแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำตาลอันเนี้ย ที่เหลือจากทำหนมเหนียวยายก็ยังไม่ทิ้งนะทุกคน ยายก็ยังเก็บไว้ เพราะว่าทุกอย่าง ทุกอย่างมีค่าหมดนะทุกคน อย่าทิ้งเสียดาย โอเค ขาดชูรส แล้วก็ขาดเปรี้ยว ขอเปรี้ยวอีกหน่อย เติมมะนาวลงไปรสชาติก็ได้ที่แล้วนะทุกคน ยายก็เอาหมูใส่ลงไป เอากระเฉดลงใส่ลงไปคลุก เนี่ยอย่างที่ยายบอกนะ มีกุ้งแห้ง เอ้ย มีกุ้ง พูดผิดตลอด มีกุ้งสดก็เอากุ้งสดลงมาใส่ ถ้ามีหมึกสดก็ใส่ได้นะ แต่ยายอะ ยายทำตามงบยายนะ ยายก็ใส่แค่นี้พอแล้ว คลุกเคล้าให้น้ำยำมันเข้ากันนะทุกคน เข้ากับผัก ยำกระเฉดงบน้อยทุกคน อร่อย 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 ทุกคนลองไปทำกินดูนะ แล้วก็เอากระเทียมเจียวใส่ลงไปคลุก ถ้าใครชอบหอมก็เจียวหอมลงไปคลุกด้วยได้นะทุกคน แต่ยายอะเอาแค่กระเทียมอย่างเดียวพอ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน ยำกระเฉดของยายก็ลงจาน กระเฉดมันจะเป็นเส้นนะทุกคนมันจะคลุกเข้ากันยากหน่อย เวลาเรากินเราก็เขี่ยเขี่ยคุกคุกเอานะ ยำกระเฉดเห็นแต่หมูเอา มากินยำกระเฉดด้วยกันทุกคน